อ่ะ มามามาเพื่อนรัก ทั้งหมดนี่บนโต๊ะนี้ที่มึงเห็นนี่นะ100 บาท แล้วมึงยังได้ปลาหมึกนี่นะปลาหมึกแห้งเป็นของแถมอีก3 กิโล รหัสกท1ไปลูกขึ้นขึ้นรหัสยัง ดีเจเพลงมา กระเทียมรอบที่แล้วมาถึงแมลงเจาะหมดเลยปลาหมึกก็มดขึ้น แล้วมึงจะให้กูทำยังไงกล่องมันก็มีอยู่แค่เนี้ย
คุณเจอปัญหาเหล่านี้อยู่ใช่ไหมคะ ใช้ PACK COFF สิคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงใครเนี่ย
เที่ยวขายของไง
ขายอะไร
แพ็คคอฟบรรจุภัณฑ์พัสดุชีวภาพจากกากกาแฟแบบย่อยสลายได้ ที่สามารถไล่มดและแมลงที่เข้าไปในตัวสินค้าได้ค่ะ
เราเลือกใช้เมล็ดกาแฟที่คัดสรรมาอย่างมีคุณภาพ จากร้านกาแฟชั้นนำทั่วประเทศไทย หลังจากที่เลือกเมล็ดกาแฟได้แล้ว เราได้นำมาบดให้กลายเป็นกากกาแฟที่ยังคงมีกลิ่นหอมของกาแฟ และยังมีคุณสมบัติในการไล่มดและแมลง รวมถึงยังช่วยดูดซับกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของกระดาษรีไซเคิล และสุดท้ายยังมีส่วนผสมของเส้นใยเซลลูโลส เพื่อช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล่อง PACK COFF ได้อีกด้วย เราได้นำวัตถุดิบทั้ง 3 นี้มาเข้ากระบวนการผลิตผ่านการปั่น การกรอง การขึ้นรูปผลิต รังสรรค์ออกมาเป็นกระดาษจากกากกาแฟที่ย่อยสลายได้
สุดท้ายนี้นะคะ แพ็คคอฟของเราสามารถช่วยพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่ขายอาหารที่มีกลิ่นแรงได้ อย่าลืมใช้กล่องของเรานะคะ แล้วปัญหาเหล่านี้จะหมดไปค่ะ
มึงพูดจบยัง กูจะขายของไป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  แต่จะซื้อเดี๋ยวกูซื้อเอง ไปไป ไอ้หนู อย่าลืมติดต่อเขานะ มีเท่าไหร่มาให้หมดเลย ไปไปดีเจเพลงมา